โดด run ดึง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 
ที่ไหนจะบอกอะไรที่ไหนที่ไหน
165 S จะมีบ้านอยู่ข้างหน้า
ดีใช่ไหม
S เฉยๆเนี่ย165 S 165ซ้าย S นิดหนึ่ง
อ๋อบ้านกี่หลังสามหลัง
บ้านสองสามหลังตอนกูโดนมีดไล่ฟันก็แถวนี้แหละไอ้เหี้ยมึงจำได้ ไอ้เหี้ย
ตรงแทงน้ำเนี่ยหมู่บ้านตรงแทงน้ำ
เจสันเจสัน โอ้ไม่มีคนเลย
แล้วเนี่ย
ไม่มีคนคนละหมู่บ้านเลยแยกกันไปเดี๋ยวกูหาแทงน้ำไปหาอีกที่หนึ่งไป
นี่ข้างหน้าเราเนี่ยหมู่บ้านข้างหน้าเราเยอะนะเราได้ปืนก็วิ่งหาคนเลยแม็กลุยเลยเราแม็กเฮ้ยแม็กพูดได้สนุกว่ะ
โอ้มาทำเหี้ยอะไรอย่าไปเก็บโอ้ธนูอย่าพูดถึงเลยถือว่าไม่เคยเห็นมัน เสื้อโค้ท รอเลยทีนี้รอเลยเจอกระเป๋าเจอเพียบเลยกระเป๋าตามมาตามมาตามไม่ทันนะเว้ยเนี่ยกูโดนสปาร์ต้าไล่จากบ้านหลังนั้นมาหาบ้านหลังนี้ เหี้ย
ไก่ยังวะก็ไก่นะ
ไกลเลยกูวิ่งออกมาตั้งไกล
ไอ้ยังวิ่งไล่ใช่ไหมทำไมมันหัวขนาดนี้วะ ทำไมมันหัวขนาดนี้วะไม่เข้าใจไปหมดแล้ว
ว่ามีปืนกระบอกเดียวไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยมีปืนอยู่กระบอกเดียวเช็ดแต่งตัวแบบรอ
โอ้อะไร
มาดิโอ้อะไรเสื้อผ้าไม่ใส่ใส่แต่เสื้อคลุม เหี้ยสะทุนมากมึง
ไอ้โอ้จบแล้ว
ปีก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 ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงเรียกมันยิง พอชักลูกชักลูกชักลูกไว้มึงจะยิงลูกหมดเลย
เฮ้ยไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกดูไอ้ดอกดู
ไป
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกดูไอ้ดอกดูเอ็ดบิวกูได้ไหมเฮียเอาอะไรก็ได้
ลอยฮู้ เป็นไง
ไอ้ดอกเอ้าไหน ไอ้ดอกวะ
นี่ไงอยู่ตรงรถเนี่ย มีคนมา
ไหน
ข้างหลังเอ้าไอ้เชี่ยรถชนตาย
โอ้ยไม่ชนกูตายเลย
โอ้ยตายคู่ไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้อะไร AssMax โอ้
โอ้มึงอะตายก่อนกูอีกไอ้เหี้ยโอ้
มึงก็ต้องดูแล้วกูตายก่อนมึงอ่ะ
โดนรถชนตายคู่ไอ้เหี้ย อะไรหิวไง airdrop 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 เฮียมองแต่มองท้องฟ้าไง ขับรถมาคนเดียวด้วยนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้อ่ะโอ้ไม่จังไรมาก